สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งโลก สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีแมวบองโอนกรุกตุกเนี่ยเด้อจ้า มาเด้อมาหบายน้องเขมรน้อยอีกแล้วเขมรน้อยวันนี้กินน้ำพริกปลาทูจ้ะน้ำพริกปลาทูผัก อีตู่ลวกจิ้มจ้ะจิ้มน้ำพริกลวกจิ้มน้ำพริกแล้วก็ บวบฝรั่ง แครอทปลาทูทอดด้วยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องมีปลาทูทอดด้วย ลูกมันลูกปลาทูมาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เขมรน้อยได้น้ำพริกฮ่าฮ่า <laughs> อาหารโปรดของเขมรน้อย <laughs> มาเด้อ บ้านแม่เว็บ นางรักน่ะเขาชอบลวกจิ้มน้ำพริก แซ่บ มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับเขมรน้อย ลดน้ำหนักอีกแล้ว <laughs> มาเด้อมาเด้อ ผัก อีตู ลาวเรียกผักอีตูเขมรเขมรน้อยเรียกนางรัก ถ้าใช้เด็กๆไปเก็บ ผักอีตู เด็กๆไม่รู้เรื่องต้องเรียกว่าไปเก็บนางรัก ช้อนไม่ได้ช้อนอีก อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง แต่ถ้ามันห้าวติด มาเด้อกินข้าวกับเขมรด้วยเด้อ มาเด้อมาเด้อแต่ถ้ามันห้าวติด ยังไงนะแมวบางปูนเลย มีอุดปนเนติ ไม่มีอะไรเท่านี้อีกแล้ว ระ บายหมด <laughs> มากำเปล็ด เลี้ยงไม่ยาก เมนน้อยเลี้ยงไม่ยาก ไม่ต้องเดือดร้อนอาหารฝรั่งเท่าไหร่ ให้จะมีข้าว ตอนนี้อากาศ ครึ้มฝนตก สิบเก้าองศา ห้าโมงเช้าแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกายังไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน ก็ดีแล้ว มันร้อนมาหลายวันแล้ว